ไอ้ผมชอบเมื่อกี้เนี่ย มาแล้วอะอะไร บาบีบาบีบัว โหดูไม่ทันจริงนะดีครับ เดี๋ยวดูก่อน ไมมินไมมินโอเค ไม่ไปลงไปเรียนกันแล้วไงเนี่ย เออ เมื่อวานพี่เป็นไร มาใหม่ดิถามเพื่อนเราแล้วกัน มาใหม่ถามเพื่อนเรานะ เมื่อวานเนี้ย ไม่คุ้นเลยดิ ในชีวิตไม่เคยเห็นมาก่อนไง สอนหอยอะไรล่ะ นั่ง คิดอยู่เหมือนกันนะว่า location มันดีนะบาร์บีบัว เมื่อวานเธอไม่มาแต่ว่าฉันไม่ได้เล่าเรื่องผีบาร์บีบัว นึกออกป่ะ เฮ้ยเหมือนโทรศัพท์มันเข้าผมเลยอ่ะ มันสั่นนะ บาบี บาบี บาบีทำงานไหม เล่าในน้ำเล่าในทะเลนี่เนาะ ดูดิ ผมไม่เคยสอนคุณอย่ามาบอกผมสอน พวกคุณนี่ชักเจ้าใหญ่เลยเนี่ย ผมก็พูดรู้เรื่องนะว่าผมไม่เคยสอน พิงมันไหมพิงเมื่อวานเกิดไหมเข้าเวรอยู่ ผมก็ไม่อยากจะลาบละล้วงบาบีนะ ครั้งหนึ่งตอนที่ผมอยู่ไปรัสเซียบาบีผมเคยตั้งกล้อง แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาห้ามเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรอ่ะ นั่นแหละกระบวนการทั้งหมดเลยที่สามารถเดินผ่านได้นะ ไม่สอนไม่สอนนะครับ เสียงทะเลไม่ใช่เสียงน้ำเลยน้ำทำทะเลนี่น้ำทะเล เห็นปะ ไม่มีสอบครับไม่มีสอบ คุณดูเขาคุยกันภาษามนุษย์คุณไปคุยอะไรกันไม่ไปเรื่อยเปื่อยเลยพวกคุณนี่หรือว่าคุณเก็บกดกัน จังวะ ฮะ มันไม่มีอะไรให้แบบว่า พิมพ์แล้วเหรอ เดี๋ยวผมก็โยนทิ้งจริง <laughs> เนี่ยเดินไปเดินมาอาจจะล่วงได้ก็ได้ โอเคก็วันนี้นี่ไงเห็นไหม <laughs> โอเค พอปะล่ะก็ให้รู้ให้เห็นน่ะว่าทำอะไร บาบี ค้างเมื่อกี้เน็ต เก็บกดจริงค้าง บาบี พรุ่งนี้ไปไหนเหรอพรุ่งนี้ก็อยู่ที่นี่อีกหนึ่งวันแต่พรุ่งนี้ทั้งวันแน่วันนี้แค่ฉากวันนี้แค่ฉากเดียว ไม่สอน โอ้ สวัสดี สอนทำดอยอะไรล่ะ ไม่สอนเหรออย่างเงี้ยใช่พอใช้ได้หน่อย เนี่ยโดรณีมาแล้วอรณี อรณี หมายังเน็ตมันดีๆยังเน็ตดียัง เฮ้ยคุณอย่าพูดไปทั่วว่ะเดี๋ยวผมโดดขึ้นมาจริงๆอ่ะ ใครจะมาอุ้ม นี่มันทะเลนะเว้ย เดี๋ยวโดดน้ำพอโดดน้ำคุณก็ให้ขึ้นบก มันก็อยู่แค่นี้แหละ ทักเป็นเด็กเลย ดียังเน็ตอ่ะ ออนี น้ำตกอะไรน้ำตกก็ต้องอยู่ร้านลาบดิจะมาอยู่อะไรน้ำตก มาน้ำมันก็อยู่ที่พื้นมันนี่ ไปกันใหญ่แล้วธรรมเชษเนี่ย วากาด้าใช่ไหมเอาไว้เบเนียมมาด้วย บาบี